ผู้ฟังเอ๋ย มาฟังก่อนใหม่ๆ ที่ผมแต่งไว้พี่น้อง สามก่อนช่วงระยะที่พักไปมือหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าเป็นต้นฤดูกาลพี่น้องไถ ดำปักวาน ไถวานพี่น้องยังบ่บ่บ่ได้ดำดอกไถวาน ไถวานหยอดพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปหาหมู่หาพวกเพิ่น เอามาฟังก่อนใหม่ๆที่แต่งไว้สามก่อนครับผม ผู้ฟังเอ๋ยบุญสงกรานต์ก็เลิกแล้ว ผมสิตาวขึ้นกับ งานที่ทำยังรอรับเบิกจ่ายเงินเกินเป้า กลับขึ้นมากินข้าวคุกน้ำปลาแสนอนาถผู้ฟังเอ๋ย ยามเมื่อสาดเล่นน้ำนั่งเก่งโกทางในนั้นบ่ให้เห็นผู้ฟังเอ๋ยผู้ฟังเอ๋ย ละแม่เอ๋ยแม่ บุญสงกรานต์ก็เลิกแล้ว ต้องหวนเต้าคืนกลับ งานที่ทำ ยังรอรับให้อยู่เย็น อย่าเห็นหอน ละบอนเคยกิน บอนเคยเล่น วันละสงกรานต์เก็บภาพถ่าย น้องยังยืนคู่อายเอาไปอ้างให้หมู่ ชม ละสม มโนเอ๋ยโนเพียงหน่อย บาดนี้เหลือเพียง หอยเอ้ย ลำเป็นก่อนฝากห้องข่าว ฝากไปถึง สาวคุ้มไตยามทาแป้งอยากแลนดมเดนอ ละยานไหลเดีย ละยานหลักอายเอ้ยมันบ่เนียน ละยานแฟนพี่มีใจลาย ยานเขาเอาแฟน อายไปนอนก่อน รอเนเด้ออังงอนสิขึ้นย้อนยามฝนเล็ง สิคืนอวย คืนมาอุ้มมัดกาอุ้ยน้ำนอง แม่นแน่นอน นอแฟนแฟนเออโอ้ โอ้ยโอ้ยดี นอน